ขณะที่ความเคลื่อนไหวของกลุ่มคนเสื้อแดงในต่างจังหวัดนะครับหลังจากที่มีการก่อเหตุแล้วก็มีความเสียหายเกิดขึ้นตอนนี้เจ้าหน้าที่นะครับเร่งเข้าไปสำรวจความเสียหายศาลากลางจังหวัดในภาคอีสานที่ถูกเผานะครับขณะที่เจ้าหน้าที่ก็ทยอยควบคุมตัวแกนนำที่ก่อเหตุได้แล้วกว่า 40 คนครับ
เราไปดูกันที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะศาลากลางจังหวัดค่ะก็ถูกเพลิงไหม้เสียหายทั้งหลังตำรวจอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อที่จะขอให้ศาลนั้นออกหมายจับผู้กระทำความผิดโดยดังด้านของนายชวนสิรินันท์พรผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนะคะก็ได้นำตัวนายพิเชษฐาบุตรดาหนึ่งในแกนนำของกลุ่มคนเสื้อแดงมาแถลงข่าวค่ะถึงกรณีที่ก่อเหตุความวุ่นวายและเผาศาลากลางจังหวัดโดยนายพิเชษนะคะก็ได้ขอให้คนเสื้อแดงหยุดก่อเหตุความรุนแรงอีกค่ะ
ส่วนที่จังหวัดขอนแก่นนะครับได้มีข่าวลือตลอดทั้งวันที่ผ่านมาครับว่ากลุ่มคนเสื้อแดงจะบุกไปยังสถานที่ราชการต่างๆภายในเขตตัวเมืองขอนแก่นโดยเฉพาะที่สำนักงานประปาขอนแก่นทำให้เจ้าหน้าที่ต้องปิดงดให้บริการประชาชนและขนย้ายอุปกรณ์สำคัญออกมาจากสำนักงานด้วยนะครับส่วนศาลากลางหลังเก่าก็ถูกเผาเสียหายทั้งหลังและศาลากลางหลังใหม่ก็ได้รับความเสียหายบางส่วนด้วย
ส่วนที่จังหวัดอุดรธานีค่ะนายอำนาจ ผการัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดได้เข้าสำรวจความเสียหายของศาลากลางจังหวัดและได้เดินทางไปเยี่ยมผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจำนวน2รายนะคะจากเหตุการณ์การชุมนุมเมื่อวานนี้ค่ะโดยมีผู้เสียชีวิต1คนพร้อมทั้งสำรวจความเสียหายของสำนักงานเทศบาลนครอุดรธานีที่ถูกเผาเช่นเดียวกันโดยมีการควบคุมตัวผู้ก่อเหตุไว้ได้แล้วกว่า40คนค่ะ
ส่วนแกนนำนปชนะครับหรือนายวีระมุสิกพงศ์นายแพทย์เหวงโตจิราการและนายก่อแก้วพิกุลทองหลังจากเข้ามอบตัวที่กองปราบในกรุงเทพมหานครแล้วก็ถูกนำตัวไปควบคุมต่อนะครับที่ค่ายนเรศวรเช่นเดียวกับ5แกนนำที่มอบตัวไปก่อนหน้านี้โดยที่ค่ายนเรศวรนะครับยังได้มีการควบคุมตัวแนวร่วมนปชไว้อีกกว่า40คนครับ ส่วนที่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาค 1 คลอง 6 ปทุมธานียังคงควบคุมตัวแนวร่วมอีก 63 คนด้วยนะครับที่ก่อเหตุทั้งในกรุงเทพมหานครและในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีไว้สอบสวนและจะนำตัวทั้งหมดส่งฟ้องต่อศาลในวันนี้ครับ